สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนจ้า มื้อนี้ป้าจุ๊บมีเรื่องสิเว้าให้ฟังว่า อื้อ ก็อดบ่ได้จ้า อยากเอามาเล่าให้ฟังว่า มันก็มีอีหลีเนาะเรื่องแบบนี้เนาะ ตอนนี้ป้าจุ๊บเลิกงานแล้วจ้า ก็เลยมีเวลามานั่งเฮ็ดคลิปจักสั้นสั้นจักสองสามนาทีเนาะ ป้าจุ๊บมันก็จักสิเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องอิหยังก็บ่รู้คือกันล่ะจ้า เคยเห็นแต่ อั่น เราอ่านแต่ในชีวิตคนอื่นเนาะ เกี่ยวกับฝอเนาะ กับฝรั่งเนาะ มื้อนี้มา อั่น แชตป้าจุ๊บแชตคุยกับ อั่น ฝรั่งอเมริกาเนาะ <laughs> ฝรั่งบ้า ฝรั่ง อั่น ชื่อกอ โอ๊ย เห็นมันเห็นเราแล้วมันอยาก มันอยากมีเซ็กซ์กับเราแหมจ้า ป้าก็อดหัวบ่ อันนั้น อด อด อดยิ้มบ่ได้เนาะ แต่ว่าก็ อันนั้นมันก็ธรรมดา มันถามเรา มันอยากมาล่อตูดเรา โอ๊ย ฝรั่งผีบ้า บล็อกมันถิ้มเลยแหมจ้า โอ๊ย เห็นกูเฒ่าขนาดนี้มึงก็ยังอยากมาปี้ตูดกูอยู่เนาะ โอ๊ย อดหัวเราะบ่ได้จ้า อดขำบ่ได้ ฮ้วย ก็มีอีหลีตั่วเนาะนี่แบบนี้แหม เราเห็นแต่ใน อั่น คลิป อั่น คนอื่นเตือนเตือนกันเนาะ มาเจอกับเจ้าของจ้า มันก็โอเคอยู่เดะหน้าตาเขาดีอยู่นะ แต่ว่าก็บ่ไหวจ้า คิดจั่งซั้นเรา มันแปลกพิลึกกึกกือ ฝืนธรรมชาติ <laughs> บ่เอาเด้อจ้าเด้อ บ่กล้าเสี่ยง ไผสิว่าจั่งใดก็อย่า ป้าบ่มักแนวนั้นจ้า <laughs> โอ๊ยโอ๊ย บอกลา อั่น อั่น say goodbye เลยแหล้วจ้า <laughs> บล็อกมันถิ้มทันทีจ้าพี่น้อง ฝรั่ง อั่น บ่เป็นตาสะแตกแบบนี้ บ่ไหวดอกเนาะ เราก็เลิกงานจ้า ก็เลยน่าจะมันมัน ก็เลยนึกขึ้นได้ เออ มาเบิ่งคลิปไปต่างต่างนานาหลายหลายคลิปเนาะจ้า ก็เลย อืม อดบ่ได้สิเอามาเล่าสู่กันฟังจ้า มีหลากหลายฝรั่ง ฝรั่ง เจอ อั่น พี่คนหนึ่ง อั่น ป้าก็ติดตามเลาอยู่เนาะ อั่น พี่อุบล อุบลนั่น คนโลโซนั่นแหมจ้า โอ๊ย ไปเบิ่งคลิปเลามาแล้ว โอ้โฮ เลา เลาก็เจอกับฝอเนาะ ฝอบินมาหาเลา ฝรั่งลุงคนนั้นก็อยู่สวีเดน มาหากันสิบมื้อ นั่น เขารักอีหลีเนาะ แค่สิบมื้อ บิ บินมาแหมจ้า บินมาหา เฮ้ย หน้ามันเด้อจ้า เราก็เลิกงานจ้า เลิกงาน หน้ามันแผล็บ โอ๊ย เบิ่งแหน่ล่ะจ้า ป้าเห็นอั่นพี่อุบลเลาแล้ว โอ้ อิจฉาขนาด เขาโชคดีเนาะ ดวงคนบ่คือกันอีหลีจ้า ฝรั่งบ่ทันได้เห็นหน้าเห็นตากันส่งเงินมาให้ใช้ตึ้มตึ้ม โอ๊ยเนาะ เบิ่งแล้วไปเบิ่งคลิปเลามาก็โอเค เขาเจ้าก็เหมาะสมกันอยู่จ้า ดีใจนำเลาอยู่จ้า คนอีสานบ้านเรานี่ล่ะ คนอั่น สิใดล่ะ คนประทาย คนอำเภออั่น อิหยังโนนยาง คนโคราชแหมจ้า แต่ว่าเว้าสำเนียงอีสานแบบป้านี่ล่ะจ้า ดีใจนำเลาอยู่จ้า ได้เห็น อั่น ไปเบิ่งคลิปเลาก็ติดตามเลาเนาะ ติดตามเลาอยู่จ้า ชีวิตเลาก็โอเคอยู่ค่ะ เห็นเลา เมื่อกี้เลา อั่น ลงคลิป อั่น เล่นน้ำทะเลกับพ่อใหญ่ ก็เลย เบิ่งจบแล้วก็เลยมาเฮ็ดคลิปเจ้าของ แล้วก็นึกถึงพ่อใหญ่ฝรั่งที่แชตคุย อั่น นำกันกับป้าแหม เห็นเราหน้าตาจั่งซี้ โอ๊ย มันคิดจั่งใดนี่อยากมาล่อตูดเรา โอ๊ย ตายพิดพิลึกกึกกือ <laughs> บ่ไหวค่ะบ่ไหว บล็อกมันถิ้ม <laughs> โอ้ เราก็ถามมันนั่นแหล้ว มันบอกว่ามันมักทุกอย่างบ่แม่นแค่ตูดว่าซั้นพี่น้องจ๋า บ่ไหวแล้วค่ะ ถิ้มทันทีเลย <laughs> บอกเลา convert เลยจ้า ทางไผทางมัน นี่ล่ะจ้าเรื่องสิเว้าให้ฟังว่า เออ มันมีอีหลีเนาะแปลกแปลก ต้องมีทุก ทุกรูปแบบอีหลีจ้า ต้องรับให้ได้เนาะ คันเราสิเดินสายฝอเนาะ <laughs> จ้า พี่น้องจ๋า ป้าจุ๊บก็ขอจบแค่คลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อ สิไปหาอาบน้ำก่อนจ้า เมื่อยมื้อนี้เฮ็ดงานหลายช่วงบ่าย เพิ่มงาน งานเพิ่มขึ้นมาจักหน่อยจ้า ก็บ่เป็นหยังจ้า ทนได้อยู่ สิได้มีกำลังเฮ็ดงาน ก่อนจากกันป้าจุ๊บก็ขอให้พี่น้อง อั่น มีเงินมีทองใช้มากมายเด้อจ้า สุขภาพแข็งแรงในปีใหม่ที่จะฮอดนี้เด้อ เงินทองไหลมาเทมา ห่างไกลจากโควิด ไปไสมาไสอย่าลืมแมสจ้า ขอให้โชคดีมีความสุขสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า ป้าจุ๊บลืม อั่น เอาขาตั้งกล้องมาจ้า ถือ ถือกล้องก็เลยบ่ได้ อั่น ยกมือไหว้ ต้องขอโทษด้วยเด้อจ้าเด้อ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย